RocketLab นี่ต้องบอกว่ากำลังมาแรงจริง ๆ ครับ แต่เคยสงสัยไหมครับว่าไอ้ตัวเลขสวย ๆ ที่เราเห็นกันอยู่เนี่ย เบื้องหลังมันมีอะไรซ่อนอยู่กันแน่ วันนี้แหละครับเราจะมาแกะรอยเส้นทางการเติบโตที่น่าตื่นเต้นของพวกเขาไปพร้อม ๆ กันเลย
โอเคครับ วันนี้เราจะคุยกันเรื่องอะไรบ้าง เริ่มจากผลงานที่ต้องบอกว่าโหดเกินคาด แล้วจะไปล้วงลึกกันว่าเงินมันมาจากไหนกันแน่ จากนั้นมาส่องอนาคตที่สดใสมากๆของเขา ก่อนจะไปดูแผนการใหญ่ นั่นก็คือการระดมทุนสร้างจรวด Neutron แล้วค่อยมาสรุปกันว่าทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไง ถ้าจะให้สรุปเรื่องราวทั้งหมดของ RocketLab ในวันนี้ด้วยตัวเลขแค่ตัวเดียว นี่เลยครับ 34% ใช่แล้วครับ 34%นี่คือตัวเลขการเติบโตของรายได้ที่มันพุ่งขึ้นมาแบบโอ้โห ในช่วงครึ่งปีแรก แล้วนี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมดที่เราจะมาขยี้กันวันนี้
เอาละครับ แล้วไอ้ตัวเลข 34%ที่ว่าเนี่ย ถ้าเราแปลงเป็นเม็ดเงินจริง ๆ มันจะเยอะขนาดไหน มาดูกันเลยดีกว่า
นี่ไงครับ 267.1 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ย้ำนะครับว่านี่แค่ครึ่งปีแรกของปี 2025 เท่านั้นนะ โอ้โห ตัวเลขมันฟ้องเลยว่าบริษัทนี้เขากำลังร้อนแรงขนาดไหน แล้วตัวเลขก้อนใหญ่นี่แหละครับ คือที่มาของ 34%ที่เราคุยกันตอนแรกเลย มันเหมือนเป็นบทพิสูจน์ชั้นดีเลยว่าตอนนี้เครื่องยนต์ของ RocketLab เนี่ยเดินเครื่องเต็มสูบจริง ๆ น่าสนใจมากเลยเนาะ แล้วไอ้เงินก้อนมหึมาเนี่ย มันมาจากไหนกันแน่ มาจากธุรกิจส่วนไหนบ้าง มาครับ เรามาผ่าดูข้างในกันเลย
ดูตรงนี้จะเห็นภาพชัดเลยครับ เขามีเครื่องยนต์ทำเงินอยู่ 2 ตัวหลักๆ นะ แต่ตัวที่ใหญ่กว่าแบบเห็นๆเลยเนี่ย ก็คือธุรกิจด้านระบบอวกาศหรือ Space System ครับ หูกวาดรายได้ไปคนเดียวเกือบ 70%เลย
และไม่ใช่แค่ใหญ่ที่สุดนะ ไอ้ธุรกิจระบบอวกาศเนี่ย มันยังโตแบบระเบิดระเบ้อเลยครับ ตั้ง 35%น่ะ ซึ่งก็แน่นอนว่ามันมาจากการที่เขาผลิตดาวเทียมได้มากขึ้นเรื่อยๆ นั่นเอง ทีนี้มาดูเครื่องยนต์อีกตัวกันบ้าง บริการปล่อยจรวดครับ ก็ไม่ยอมน้อยหน้าเลยนะ โตแรงไม่แพ้กันเลยครับ 32%เหตุผลง่ายๆเลย ก็เพราะเขาปล่อยจรวด Electron ได้บ่อยขึ้นนั่นเอง
นี่ไงครับ ดูตารางนี้จะเห็นภาพเลย แค่เทียบกันครึ่งปีแรกของปีที่แล้วกับปีนี้เนี่ยจำนวนการปล่อยจรวดเพิ่มจาก 8 ครั้งเป็น 10 ครั้ง มันชัดเจนมากเลยนะว่า demand หรือความต้องการใช้บริการของเขาเนี่ยมันพุ่งขึ้นจริง
โอเค นั่นคือผลงานที่ผ่านมา ซึ่งก็สุดยอดมากๆ แล้วอนาคตล่ะ ความมั่นคงของบริษัทอยู่ตรงไหน คำตอบมันซ่อนอยู่ในคำคำนี้ครับ backlog หรือถ้าพูดง่ายๆก็คือ ยอดออเดอร์ที่อยู่ในมือนั่นเอง ดูตัวเลขนี่สิครับ 995.4 ล้านดอลลาร์ เกือบเกือบพันล้านดอลลาร์เลยนะ นี่คือมูลค่าของสัญญาที่เซ็นไปแล้ว แค่รอส่งมอบงานเท่านั้นเองครับ พูดง่ายๆคือเป็นเงินในอนาคตที่จ่อคิวรอเข้ากระเป๋าอยู่แล้ว
ขออธิบายคำว่า backlog อีกนิดนึงนะครับ เผื่อบางคนอาจจะยังไม่คุ้น มันก็คืองานที่ลูกค้า confirm แล้ว จ่ายเงินมัดจำแล้ว เซ็นสัญญาแล้ว แค่รอให้บริษัททำให้เสร็จแล้วก็ส่งมอบ ซึ่งเงินก้อนนี้แหละครับที่จะค่อยๆ ทยอยเปลี่ยนมาเป็นรายได้จริง ๆ ของบริษัทในอนาคต
แล้วที่เจ๋งไปกว่านั้นคือ ไอ้ backlog ก้อนมหึมาเนี่ยมันมาจากทั้งสองขาของธุรกิจเลยนะ ทั้งฝั่งสร้างดาวเทียม แล้วก็ฝั่งปล่อยจรวด มันเหมือนกับว่าตอนนี้ตลาดต้องการตัว Rocket Lab แบบโอ้โห ทั้งขึ้นทั้งล่องเลยจริง
แต่ยังไม่หมดครับ จุดที่พีคที่สุดอยู่ตรงนี้ กว่าครึ่งหนึ่งย้ำนะครับ กว่า 58%ของงานเกือบพันล้านดอลลาร์เนี่ยเขาคาดว่าจะเปลี่ยนเป็นรายได้จริงได้ภายในปีเดียว โอ้โห นี่ว่าหมายความว่าอนาคตอันใกล้ของบริษัทเนี่ยสดใสแบบสุดๆ แล้วก็คาดการณ์ได้ไม่ยากเลย
เอาล่ะ ในเมื่อปัจจุบันก็แกร่ง อนาคตอันใกล้ก็มั่นคง คำถามต่อมาก็คือ แล้วไงต่อ Rocket Lab จะใช้ความได้เปรียบตรงนี้ทำอะไร คำตอบก็คือ พวกเขากำลังจะเอาความแข็งแกร่งนี้ไปลงเดิมพันครั้งใหญ่กับโปรเจกต์แห่งอนาคตครับ
ดูนี่สิครับ จากแผนเดิมที่ว่าจะระดมทุนแค่ 500 ล้านดอลลาร์ ตอนนี้เขาขยับเป้าไปไกลถึง 750 ล้านดอลลาร์ มันเหมือนกันการประกาศกร้าวเลยนะว่า เฮ้ เรากำลังจะเล่นเกมที่ใหญ่ขึ้นแล้วนะ
แล้วเงินก้อนโตขนาดนี้จะเอาไปทำอะไรบ้าง อ่ะ เป้าหมายหลักอันดับหนึ่งเลยนะครับ ทุ่มให้กับการพัฒนาจรวดรุ่นใหม่อย่าง Neutron ส่วนที่เหลือก็เอาไปขยายธุรกิจดาวเทียมให้โตขึ้นไปอีก แล้วก็คอยมองหาโอกาสดีๆ ในการเข้าซื้อกิจการอื่นเพื่อเร่ง speed การเติบโต
โอเคครับ เราเห็นทั้งตัวเลขผลงานที่ผ่านมา แล้วก็แผนการในอนาคตไปแล้ว ทีนี้เรามาสรุปกันดีกว่าว่า เรื่องราวทั้งหมดนี้มันบอกอะไรเราได้บ้าง
ถ้าจะให้สรุปสั้นๆนะครับ 1. คือ Rocket Lab ตอนนี้โตแรงมากๆ 2. คือเครื่องยนต์ทำเงินทั้ง 2 ตัวของเขาเนี่ยทำงานได้ดีสุดๆ 3. คือมีงานในมือตุนไว้แล้วเกือบพันล้านดอลลาร์ และข้อที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ พวกเขากำลังใช้ความแข็งแกร่งในปัจจุบัน เป็นฐาน เป็น springboard เพื่อที่จะกระโดดไปสู่step ต่อไปที่มันใหญ่กว่าเดิมมากๆ แล้วเรื่องราวทั้งหมดนี้ก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่ผมว่าน่าสนใจที่สุดเลยนะ ไอการเดิมพันครั้งใหญ่กับจรวด Neutron เนี่ยที่มันสร้างอยู่บนฐานที่แข็งแกร่งมากๆในวันนี้เนี่ยมันจะกลายเป็นกุญแจดอกสำคัญที่ปลดล็อกให้ Rocket Lab ก้าวขึ้นไปเป็นผู้เล่นรายใหญ่จริง ๆ ในวงการอวกาศได้สำเร็จหรือเปล่า นี่แหละครับ คือสิ่งที่ต้องจับตาดูกันอย่างใกล้ชิดนับจากนี้ไปเลย
เอาละครับ ทีนี้เรามาดูสาเหตุที่ทำให้หุ้นร่วงกันบ้าง จริงๆ แล้วสำหรับ Rocket Lab ครึ่งปีแรกของปี 2025 ผลประกอบการถือว่าแข็งแกร่งทีเดียวครับ รายได้รวมอยู่ที่ 267.1 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เพิ่มขึ้น 34%จากช่วงเดียวกันของปี 2024 ซึ่งถือว่าโตเร็วมาก โดยเฉพาะธุรกิจ Space Systems รายได้เพิ่มขึ้น 35%เป็น 184.8 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งส่วนใหญ่เกิดจากการผลิตดาวเทียมที่เพิ่มขึ้น ส่วนธุรกิจ Launch Services รายได้ก็โต 32%เป็น 82.2 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เพราะปีนี้ Rocket Lab ปล่อยจรวด Electron มากขึ้นเป็น 10 ภารกิจ เทียบกับ 8 ภารกิจในปีที่แล้ว แต่แบบว่า แม้ว่าผลประกอบการจะดีจริง ๆ ราคาหุ้นกลับร่วงลงทันที หลังข่าวประกาศ เสนอขายหุ้นเพิ่มทุนมูลค่า 750 ล้านดอลลาร์สหรัฐแบบ at the market หรือ ATM offering นี่แหละครับ คือจุดที่นักลงทุนกังวลมาก เพราะเมื่อมีหุ้นใหม่เข้ามาในตลาด มันจะเกิดสิ่งที่เรียกว่าการเจือจางหุ้นหรือ Dilution หรือพูดง่ายๆ คือ สัดส่วนการถือหุ้นของผู้ถือเดิมจะลดลง ผลตอบแทนต่อหุ้นก็อาจลดลงตามแบบทันที นอกจากนี้แบบว่าราคาหุ้นก่อนหน้านี้ก็ปรับขึ้นมาพอสมควรทำให้หลายคนมองว่า valuation อาจสูงเกินไป นักลงทุนบางส่วนเลยขายออกเพื่อลดความเสี่ยงทันที ส่งผลให้ราคาหุ้นร่วงลงอย่างรวดเร็ว อีกมุมหนึ่ง จริงๆ แล้วการเพิ่มทุนครั้งนี้ก็มีเหตุผลที่ดีนะครับ เช่น การเสริมสภาพคล่องเพื่อไปลงทุนพัฒนาโครงการใหม่ๆ อย่างจรวด Neutron ขยายธุรกิจบริการปล่อยดาวเทียม และสนับสนุนการเข้าซื้อกิจการในอนาคต ซึ่งถ้าบริษัทบริหารได้ดี เงินทุนที่เพิ่มเข้ามานี้อาจช่วยสร้างมูลค่าให้กับหุ้นในระยะยาวได้ สรุปแบบชัดๆ คือ หุ้น Rocket Lab ร่วง ไม่ได้เกิดจากผลประกอบการแย่ แต่เป็นปฏิกิริยาของตลาด ต่อข่าวเพิ่มทุนและความกังวลเรื่องหุ้นใหม่ และ Dilution มากกว่า หมายเหตุ คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อสรุปข้อมูลและวิเคราะห์สถานการณ์เท่านั้น ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุน นักลงทุนควรศึกษาข้อมูลเพิ่มเติม และประเมินความเสี่ยงของตัวเองก่อนตัดสินใจครับ